สวัสดีครับผม วันนี้ผมถุงเงินพิมพ์หนูนะครับ ก็มีโอกาสดีอีกแล้วนะครับ วันนี้ได้ไปเห็นนะครับ ได้ไปพบเจอนะครับ มีดในสายลูกศิษย์ของหลวงพ่อเดิมนะครับ ที่จัดว่าสวยสมบูรณ์ที่สุดนะครับ เท่าที่เคยเห็นมานะครับ ก็เลยต้องก็อดใจไม่ไหวครับ ก็เลยต้องซื้อเอามาทำเป็นคลิปนะครับ เพื่อให้พี่ๆน้องๆที่ติดตามนะครับ ได้รับชมได้เห็นได้รู้นะครับเล่มที่ว่านี้นะครับก็คือมีดหมอหลวงพ่อฮวดนะครับ วัดหัวถนนใต้นะครับ หลวงพ่อฮวดนะครับ ท่านเป็นศิษย์นะครับ เรียกว่าใกล้ชิดหลวงพ่อเดิมมากอีกหนึ่งองค์นะครับ แล้วก็รับใช้หลวงพ่อเดิมนะครับ ใกล้ชิด แต่ก็ปลุกเสกมีดหมอนะครับ ได้เข้มขลังมากนะครับ แล้วมีดหมอหลวงพ่อก็หายากนะครับ จัดสร้างน้อยนะครับ การเล่นหาก็ง่ายตรงที่ว่าหลวงพ่อท่านตอกหมายเลขนะครับ เลยทำให้เราเล่นหาง่ายนะครับ เข้าใจง่ายนะครับ ไม่ต้องกลัวของเก๊นะครับ หลวงพ่อฮวดนะครับ เล่มนี้นะครับ จัดว่าเป็นเล่มสวยนะครับ สมบูรณ์มากเลยนะครับ จัดเป็นเรียกว่าที่ว่าสวยที่สุดเลยนะครับ เห็นไหมกระไหลผิวเงินเนี่ยนะครับยังยังอยู่ยังยังไม่ลอกไม่ดำเลยนะครับนี่ยังไม่ได้สัมผัสมือนะครับเรียกว่ายังสวยเงานะครับ ยังสวยสมบูรณ์นะครับ มีดหมอหลวงพ่อฮวดเนี่ยนะครับ มีจัดสร้างด้วยกันทั้งหมดสามสามรุ่นนะครับสามสี่รุ่นเนี่ยนะครับ รุ่นแรกเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นจัดสร้างนะครับ ประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ หลวงพ่อฮวดนะครับเอ่อหลวงพ่อฮวดเนี่ยนะครับ ประวัติของท่านนะครับบางคนก็ยังไม่ทราบนะครับ ประวัติของท่านก็คือท่านจะเป็นลูกศิษย์นะครับ ที่ใกล้ชิดหลวงพ่อเดิมนะครับ แล้วก็ได้อ่าเป็นอุปสมบทนะครับ หลวงพ่อฮวดเนี่ยนะครับ ท่านอุปสมบทในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบหก นะครับ โดยหลวงพ่อคล้ายนะครับ ท่านเป็นพระอุปัชฌาย์นะครับ หลวงพ่อคล้ายท่านก็เป็นสหธรรมิกกับหลวงพ่อเดิมนะครับ หลวงพ่อคล้ายที่ที่สร้างเหรียญทวิภาคีนะครับ ที่นั่งคู่กับหลวงพ่อเดิมนะครับ หลายท่านคงจะรู้จักคงจะเคยเห็นนะครับ ว่าหลวงพ่อฮวดวัดท่านเป็นลูกท่านเป็นลูกศิษย์นะครับ ของหลวงพ่อคล้ายวัดสามัคคยารามนะครับ หลวงพ่อคล้ายท่านก็เก่งนะครับ เก่งท่านเป็นสหธรรมิกกับหลวงพ่อเดิมนะครับ หลวงพ่อคล้ายเนี่ยบวชให้หลวงพ่อฮวดในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบหก นะครับ แล้วก็ ได้อยู่รับใช้หลวงพ่อหวดแล้วก็ได้ศึกษาวิทยาคมนะครับทางอักขระเลขยันต์เนี่ยนะครับกับหลวงพ่อคล้ายนะครับแล้วก็มาฝากตัวเป็นศิษย์กับหลวงพ่อเดิมนะครับซึ่งหลวงพ่อเดิมท่านก็รักและเมตตาหลวงพ่อหวดเป็นอย่างมากนะครับเพราะหลวงพ่อหวดท่าน ท่านเก่งนะครับ <laughs> คราวนี้มาพูดถึงเรื่องแล้วก็มาพูดถึงเรื่องอ่า มีดหมอนะครับมีดหมอหลวงพ่อหวดเนี่ยครับจัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ ผิวเงินนี่นะครับยังอยู่ครบเลยนะครับยังสวยยังเงา วิ่งเลยนะครับนี่ยังอยู่วิ่งเลย แล้วเป็นด้ามงาฝักงานะครับ <coughs> นี่นะครับเอ๊ะทำไมกล้องเราไม่แจ่มเลย <laughs> นี่นะครับนี่เป็นด้ามงาฝักงานะครับตรงนี้เป็นแปะเป็นเป็นทองแดงครับทองแดงอันนี้เป็นเงินนะครับเป็นเงินหมดนะครับนี่เป็นเงิน นะครับผิวเงินยังอยู่เลยนะครับนี่ นะครับเป็นด้ามงาฝักงานะครับ รุ่นนี้นะครับรุ่นนี้รุ่นหนึ่งเนี่ยนะครับ มีด้วยกันทั้งหมด สองแบบนะครับสองแบบ หลายท่านจะ นี่นะครับเป็นใบเลดนะครับตอกอักขระ นะครับตอกอักขระยันต์และตอกหมายเลขสามหนึ่งเก้านี่นะครับตอกเลขไทยนะครับสามหนึ่งเก้านะครับ นี่นะครับเห็นไหมเป็นใบเลดนะครับนี่เข้าข้างเข้ากันเดิมทุกอย่างนะครับนี่ มีดหลวงพ่อหวดรุ่นนี้นะครับมีดหลวงพ่อหวดรุ่นนี้จัดสร้างประมาณห้าร้อยเล่มนะครับ เล่มที่ เรียกว่าเราเรียกรวมก่อนว่าเป็นรุ่นหนึ่งนะครับเป็นรุ่นหนึ่ง หลายท่านจะจะยังสับสนจะอธิบายนะครับเพื่อจะให้เข้าใจตรงกันนะครับ มีดหลวงพ่อหวดรุ่นนี้นะครับสร้างจัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ อ่า แล้วก็ แล้วครั้งแรกอ่ะจัดสร้างมาหนึ่งร้อยเล่มนะครับจัดสร้างมาหนึ่งร้อยเล่มนะครับ เราจะตอกหนึ่ง ถึงหนึ่งร้อยนะครับตอกหนึ่งถึงหนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็ สั่งจองหมดนะครับเป็นแล้วก็คราวนี้ทางกรรมการวัดก็เลยขอหลวงพ่อนะครับขอหลวงพ่อจัดสร้างเพิ่มนะครับ หลวงพ่อก็อนุญาตนะครับให้จัดสร้างเพิ่มอีกสี่ร้อยเล่มนะครับทางกรรมการวัดท่านก็ได้ตอก หนึ่งร้อยหนึ่งถึงห้าร้อยนะครับ เป็นที่มาของ มีดเล่มนี้นะครับอ่า เล่มนี้ก็ตอกสามหนึ่งเก้านะครับ รวมทั้งสิ้นเลยมีตอนที่ที่ตอกหนึ่งถึงร้อยน่ะก็มีหนึ่งร้อยเล่มนะครับแล้วก็ตอก ขอจะสร้างเพิ่มอีกสี่ร้อยเล่มก็ตอกหนึ่ง ร้อยหนึ่งถึงห้าร้อย แบบนี้ก็จะมีอีกสี่ร้อยเล่มนะครับ แต่คราวนี้ เราก็เรียกรวมกันนะครับเรียกรวมกันว่ารุ่นหนึ่งนะครับเรียกรวมกันว่ารุ่นหนึ่งนะครับ คราวนี้จะมีบางคนที่บอกว่าอันเนี้ย เรียกรุ่นอ่า เรียก หนึ่งร้อยหนึ่งถึงห้าร้อยเนี่ย เรียกรุ่นสร้างประปานะครับอันนี้ก็ก็ได้นะครับก็ได้เราเราจะไม่ไปเถียงกันเพราะว่า ถ้าเกิดเราเรียกรุ่นหนึ่งก็ได้นะครับเพราะว่าปลุกเสกในครั้งเดียวกันนะครับปลุกเสกในพร้อมกันนะครั้งเดียวกันนะครับเพียงแค่การจัดสร้างครั้งแรกคือหนึ่งร้อยเล่มนะครับพอพอมาให้ชาวบ้านเอามาให้ลูกศิษย์ลูกหาได้จองได้เช่าบูชากันเนี่ยมันหมดนะครับหมด หมด หมดในที่นี้คือคือตอนจองนะครับไม่ได้ว่าสร้างแล้วมาจำหน่ายนะครับคือ หมดในตอนจองนะครับอันนี้ธรรมการกรรมการวัดก็เลยขออนุญาตหลวงพ่อจัดสร้างเพิ่มนะครับ จัดสร้างเพิ่มอีกก็เลย ให้ช่างตีเพิ่มขึ้นมาอีกใหม่ สี่ร้อยเล่มนะครับก็ตอกหนึ่งร้อยหนึ่งถึงห้าร้อยเนี่ย ก็เลย เอามาปลุกเสกพร้อมกันนะครับไม่ได้มาปลุกเสกคนละครั้งนะครับปลุกเสกพร้อมกันนะครับอ่าเราก็เลยเรียกรุ่นหนึ่งนะครับเพื่อจะไม่สับสนแต่เพียงแค่ หนึ่งถึงหนึ่งร้อยเนี่ยจะมีลักษณะการตอกเนี่ยจะเป็นจะเป็นเลขไทยเหมือนกันนะครับเหมือนกันแต่การตอกอย่าใช้เล็บจิกตอกนะครับก็เลย จะมีลักษณะการตอกที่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 ผิดจากนี้นะครับแต่ถ้าเกิดหนึ่งร้อยหนึ่ง ถึงห้าร้อยเนี่ย ตัวตัวตัวตอกเนี่ยจะต้องเป็นแบบนี้นะครับอ่าให้เราเข้าใจตรงนี้นะครับว่า รุ่นหนึ่งเนี่ยมีการสร้างสองครั้งนะครับครั้งแรกคือหนึ่งร้อยเล่มครั้งที่สอง อีกสี่ร้อยเล่มนะครับนะแล้วก็ปลุกเสกพร้อมกันให้บูชาเช่าหาพร้อมกันนะครับดังนั้น การเล่นหาก็ต้องไม่ต้องสับสนนะครับคือหลวงพ่อปลุกเสกให้เหมือนกันทุกอย่างนะครับนะคราวนี้ <coughs> มีคนถามอีกว่าหลวงพ่อฮวดรุ่นฮอนกฮูกกับภาษาจีนอ่าอันนี้ก็ประมาณปีสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดเช่นกันแต่ออกปลายปีนะครับแล้วก็มา รุ่น อีกครั้งหนึ่งก็ปีสามสี่รุ่นสร้างโรงพยาบาลในนะครับปีสามสี่จะต่อโค้ดอ่า ต่อโค้ด ต่อโค้ดสาธารณสุขนะครับ ดังนั้นมีดหลวงพ่อลุ่งเอ้ย <laughs> โทษทีดังนั้นมีดหลวงพ่อฮวดเนี่ยเขาสรุปได้ก็คือมีด้วยกันทั้งหมดสามรุ่นนะครับ มีด้วยกันทั้งหมดสามรุ่นนะครับรุ่นหนึ่งแล้วก็มารุ่นตอกโค้ดภาษาจีนกับตอกฮอนกฮูกอ่ารุ่นสองแล้วก็มาเป็นรุ่นสามต่อโค้ดภาษาจีนไอ้ต่อโค้ดสาธารณสุขรุ่นสร้างโรงพยาบาลนะครับปีสามสี่นะครับดังนั้นการเล่นหามีดหมอหลวงพ่อฮวดเนี่ยนะครับเราจึงเล่นหาได้สบายใจนะครับไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวของเก๊นะครับไม่ต้องกลัวเพราะว่าหลวงพ่อท่าน ทำเนี่ย มีการตอกหมายเลขนะครับ ตอกโค้ดนะครับไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ดังนั้นการเช่าหามีดหมอหลวงพ่อฮวดเนี่ยจึงเป็นอะไรที่เล่นง่ายนะครับแล้วก็พุทธคุณไม่ใช่ยิ่งหย่อนไปจาก องค์ไหนเลยในบรรดาลูกศิษย์ของหลวงพ่อเดิมนะครับเก่งมากนะครับหลวงพ่อฮวดนะครับอ่าสำหรับ หลวงพ่อหวดนะครับอันนี้ เรามาเอามาเปรียบเทียบเล่มนี้เป็นหลวงพ่อโอนนะครับเป็นหลวงพ่อโอนวัดโคกเดือ นี่นะครับนี่การจัดสร้างก็ อันนี้ปีสองแปดนะครับหลวงพ่อหวดไอ้หลวงพ่อโอนเนี่ยปีสองแปดเนี่ยนะครับดูเนื้อดูเนื้อใบเลนก็จะอยู่ไล่เรียงเคียงยุคเดียวกันนะครับ เห็นไหมแล้วหลวงพ่อโอนกับหลวงพ่อหวดเนี่ยท่านก็เป็นหลวงเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมทั้งคู่นะครับการจัดสร้างเนี่ยก็เลยเป็นอะไรที่ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับอย่างหลวงพ่อโอนวัดโคกเดือบ้านผมเนี่ยนะครับท่านก็จะต่อโค้ดอุตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมท่านต่อโค้ดอุนะครับ เห็นไหมครับนี่ท่านก็จะต่อโค้ดอุตรงนี้เห็นไหมครับนี่ต่อโค้ดอุนะครับแล้วหลวงพ่อหวดนี่ก็ตอกหมายเลขนะครับสามหนึ่งเก้านะครับ ถ้าเกิดเป็นเล่มที่นั่นก็จะตอกไล่ขึ้นไปจนถึงห้าร้อยนะครับสุดแค่ห้าร้อยเพราะรุ่นนี้มีแค่สี่ร้อยเล่มนะครับอ่าเห็นไหมความ สวยงามนี่นะครับ มีดหลวงพ่อหวด ยังสวยกว่าหลวงพ่อเดิมเอ้ยยังสวยกว่าหลวงพ่อโอนเลยไหมครับเพราะหลวงพ่อโอนเล่มนี้ยัง ยังมีการจับมีการใช้ก็เลยทำให้ให้มีดเนี่ยนะครับ พวกสีตะกันเงินนี่ขึ้นแต่หลวงพ่อหวดเล่มนี้ยังเจ้าของเก็บไว้ดีนะครับเจ้าของเก็บไว้ดีมากเห็นไหมผิว เงินเนี่ยยังอยู่นะครับยังอยู่กล้องผมอาจจะยังไม่ชัดก็ได้นะครับแต่ผิวเงินตัวจริงนี่ยังดูผิวทองแดงนี่ยังยังยังเหมือนใหม่เลยนะครับแต่เจ้าของท่านเก็บดีนะครับเจ้าของท่านเก็บดีก็เลยทำให้ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากนะครับ แล้วก็ผมไปเจอมาก็ต้องกัดฟันซื้อเลยนะครับเจ้าของ <laughs> ต้องบุกนะครับเราเจอของสวยเมื่อเจอของแท้เราก็ว่าหายากแล้วนะครับเมื่อเจอของสวยอีกเนี่ย ก็ต้องบุกกันละครับนะเพราะเราเล่นหาศรัทธานะครับในมีดหมอของหลวงพ่อเดิมและในสายลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมทุกองค์นะครับ ถ้าถุงเงินเจอเนี่ยนะครับที่สวยเนี่ย อดใจไม่ได้หรอกครับต้องซื้อครับต้องซื้อ นะครับเอามาให้พี่ๆน้องๆได้เห็นได้ชมกันนะครับเพื่อจะได้รู้ได้เห็นนะครับว่ามีดหลวงหวดหลวงพ่อหวดนั้น ก็มีนะครับหลวงพ่อโอนก็มีนะครับนี่น่าศึกษาน่าเก็บนะครับเพราะราคาทุกวันนี้นะครับทุกวันนี้ขยับนะไม่ใช่ว่า เราจะโกงราคานะครับแต่พูดถึงทุกวันนี้ราคาขยับขึ้นเยอะนะครับราคาขยับขึ้นเยอะ เพราะว่าหลวงพ่อกันเนี่ยหาไม่ได้แล้วหลวงพ่อเดิมนี่ยิ่งหาไม่ได้เลยนะครับ ตัวจริงเนี่ยนะครับ ในในในมีดขนาด ปากกาเนี่ยนะครับตัวจริงนี้หายากมากของหลวงพ่อเดิมนะครับราคาก็ขยับไปถึงขนาดสามแสนขึ้นแล้วนะครับ มีลูกค้าสั่งให้ผมหาเนี่ยผมยังหาให้ไม่ได้เลยนะครับ มีการสู้ราคาถึง สามแสนเนี่ย ยังหาให้เขาไม่ได้เลยครับ มีดปากกาหลวงพ่อเดิมนะครับ ตอนนี้หลวงพ่อกันนี่ราคาก็ขยับไปเยอะนะครับ แล้วก็ หลวงพ่อกันนี่ก็ราคาก็เกือบเกือบแสนแล้วนะครับ อ่า มีดปากกา คราวนี้ เราผมก็มาแนะนำนะครับ ให้พี่ๆน้องๆรีบเก็บนะครับ ในขนาดปากกาของลูกศิษย์ของหลวงพ่อเดิมทุกองค์นะครับ เพราะว่าราคานี้เริ่มขยับ เพราะเริ่มหายากนะครับ แล้ว ตามชาวบ้านก็เคารพศรัทธานานๆจะได้ออกมาสักเล่มนะครับ ไม่ใช่ว่า มีตามมีขายตามท้องตลาดที่เราเดินหาซื้อได้นะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยชาวบ้านแกไม่ขายนี่ก็ไปขยันขยอขอแกก็ไม่ขายนะครับ <laughs> แต่จนกว่าเขาจะพอใจในราคานะครับถึงจะแบ่งออกมาให้นะครับ ดังนั้นเมื่อเราเจอนะครับ เมื่อผมเจอมีด ที่ว่าแท้และสวยเลยผม ผมไม่รอช้านะครับ ผมต้องซื้อออกมาให้ได้นะครับ อ่า อันนี้นะครับ มีดหลวงพ่อหวดกับ มีดหลวงพ่อเดิมนะครับ ตามประวัติคร่าวๆเขาคงจะพอเข้าใจกันนะครับคงจะพอเข้าใจ ไม่มากก็น้อยนะครับ หรือท่านจะ ขอคำแนะนำขอความรู้เพิ่มเติม ก็ ทักถามได้นะครับ ทักถามได้นะครับ ว่ามีดหมอหลวงพ่อหวดนั้น ขอรูปเพิ่มเติมอะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่าจะอยากจะขอ เพิ่มเติมในของหลวงพ่อโอนอย่างนี้ก็ได้เช่นกันนะครับนะ คราวนี้ มีมีมีน้องนะครับ คนหนึ่งแกถามถามเอ่อเกี่ยวกับ ชุดแหนของหลวงพ่อกันนะครับ บางคนก็ ก็ไม่เข้าใจนะครับ ก็ไม่เข้าใจว่าชุดแหนหลวงพ่อกันเนี่ย ว่ามีดหลวงพ่อกันเนี่ยจะต้องดูด ถึงจะแท้ถ้าหลวมเก๊อันอันนี้อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้ไม่ใช่ ครับ คราวนี้ที่ว่าหลวมที่ว่าแน่นอ่าอันนี้มันอยู่ที่ มันอยู่ที่ที่ชุดแหนนะครับอ่าอยู่ที่ชุดแหนต้องอธิบายกันนี้ก่อนครับ จะได้เข้าใจกันนะครับนะจะได้อธิบายครั้งเดียวนะครับอืม ชุดแหนเนี่ยนะครับ ชุดแหนของหลวงพ่อกันที่ฝักเนี่ยนะครับ บางคนบอกว่า อ่า มีดหลวงพ่อกันเนี่ยถ้าแท้เนี่ยนะครับ จะต้องใส่แล้วจะต้องดูดปุ๊บอ่าแน่นกึ๊บเลย ไม่มีหลวมไม่มีคอน อันนี้ไม่ใช่นะครับ มีดแท้เนี่ยนะครับก็หลวมนะครับได้เพราะเนื้อไม้เนี่ยนะครับมันหดตัวนะครับ มันหดตัวเพราะมีดเนี่ยสร้างมา เจ็ดสิบ กว่าปีแล้วนะครับ ร่วม เจ็ดสิบ ปีแล้วนะครับ ตอนนี้พศสองพันสี่ร้อย สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อ่าก็ตั้งแต่ สองพันห้าร้อย นะครับ ก็จนทุกวันนี้นะครับ หกสิบแปด ปีแล้วนะครับ ดังนั้นเนื้อไม้เนี่ยจึงมีการหดตัวนะครับ จึงมีการหดตัว แล้วทำไมบางคนถึงบอกว่าทำไมถึงหลวม ก็เพราะเนื้อไม้หดตัวนะครับ ให้เกิดเราอยากให้แน่นนะครับ อยากให้แน่น อยากให้นั่นอ่ะ คือเราต้องขยับชุดแหนพวกนี้นะครับ ชุดแหนตัวกลางเนี่ยสามข้อเนี่ยนะครับ ไล่ขึ้นมานะครับ ไล่ขึ้นมานะครับ แล้วมีดก็จะแน่นปุ๊บเลยนะครับอ่าแต่เล่มนี้ผมไม่ขยับเนี่ย เพราะว่าเจ้าของ เขาเอามาฝากไว้นะครับเราจึงไม่อยากจะไปขยับของเขานะครับนะเราก็จะพยายามเก็บรักษาของเขาให้สมบูรณ์อยู่นะอยู่ในดังลูกดังของเดิมที่เขาเอามาฝากนะครับเราจะไม่ไปขยับนะครับแต่ที่เอามาบอกเนี่ยคือถ้าอยากให้แน่นอยากให้ นั่นอ่ะให้ขยับไล่แหนเนี่ยนะครับไล่ชุดข้อที่ฝักเนี่ยแหนที่ฝักนะครับไล่ขึ้นมาขึ้นมาทางนี้นะครับอ่าเพราะว่าแหนไล่ขึ้นมาปุ๊บมันก็จะแน่นแน่นขึ้นเนื้อไม้ก็จะไปกดทับใบมีดนะครับที่อยู่ด้านในเนี่ยก็จะทำให้ใบมีดเนี่ยแน่นนะครับอ่าต้องเข้าใจอย่างนี้นะครับนี่เห็นไหมเนี่ยนะครับ เนี่ยพอเราใส่เนี่ยนะครับเนี่ยพอเราใส่อย่างนี้นะครับพอเราใส่แล้วดันเข้าไปนี่นะครับ ก็จะแน่นปุ๊บอย่างนี้เลยนี่แล้วก็พอใส่เสร็จปุ๊บให้กดลงให้กดลงเล็กน้อยนะครับ นะ ให้กดลงเล็กน้อยถ้าเกิดเราจะดึงออกนะครับให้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 งัด ให้งัดมีดเนี่ยขึ้นมาติดสันฝักนะครับเนี่ยอย่างนี้นะครับนะนะแล้วก็ค่อยดึงออกอย่างนี้นะครับไม่ใช่ พอเราใส่ พอเราใส่เสร็จปุ๊บเนี่ยให้เรากดลงนะครับให้เรากดลงปุ๊บเพื่อล็อกเนี่ยมีดจะไม่ดึงหลุดนะครับเนี่ยมีดจะไม่ดึงหลุดเลยนะครับเหมือนกันนะครับเนี่ย นี่นะครับเนี่ยเนี่ยพอเรากดลงเสร็จปุ๊บเนี่ยมีดจะไม่หลุดได้แต่ถ้าเกิดเราจะดึงออกเนี่ยให้เรากด สันฝัก เนี่ยนะครับ ลงไปหาสันมีดอย่างนี้นะครับเนี่ยนะคือกดปุ๊บอย่างนี้นะครับมันก็ดังแล้วก็กดปุ๊บเนี่ยเราก็ดึงออกนะครับ ดึงออกอย่างนี้นะครับเนี่ยให้ให้สันมีดเนี่ยติดกับสันฝักนะครับเนี่ยเราก็จะดึงออกง่ายอย่างนี้นะครับเนี่ยดึงออกมาอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดเราอยากให้แน่นเราก็ไล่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 ข้อนี้ขึ้นมาเนี่ยไล่ข้อขึ้นมาปุ๊บแล้วมีดมันก็จะแน่นนะครับนะสำหรับผมเนี่ยจะไม่จะไม่ขยับนะครับเพราะว่า มีดเขามาฝากไว้ <laughs> นะครับอ่ะ เนี่ยเนี่ย นะครับมันขยับได้นะครับพวกนี้ขยับได้นะครับเนี่ยเห็นไหมบางคนจะว่า ทำให้ชัดๆเนี่ยเนี่ยมีดพวกนี้ขยับได้นะครับขยับได้เนี่ยที่เขาทำขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อจะให้เราล็อกใบมีดให้แน่นนะครับนะอันนี้คือคือคือช่างก็ทำ ทำมาแบบนี้นะครับอ่าเจตนาให้เป็นแบบนี้นะครับ นะคราวนี้พอเนื้อไม้เราดันขึ้นมาปุ๊บเนื้อไม้มันก็จะกดเข้าไปนะครับก็ทำให้ใบมีดเนี่ยแน่นนะครับดังนั้นการซื้อมีดเนี่ยบางคนจะหาว่าหลวม อันนี้ไม่ใช่นะครับ หลวมเพราะว่าตัวเนี้ยมันล่นลงไปนะครับแหนแหนที่ฝักเนี่ยล่นลงไปเราอยากให้แน่นแล้วก็ดันขึ้นมาดันขึ้นมานะครับก็จะแน่นนะครับ เนี่ยเวลาใส่เราก็ใส่ ให้ให้สันฝักเนี่ยติดกับสันมีดนะครับเนี่ยสันฝักติดกับสันมีดแล้วค่อยดันเข้าไปอย่างนี้นะครับดันเข้าไปนะครับ ดันเข้าไปโดยให้สันฝักติดกับสันมีดตลอดนะครับเนี่ยมันก็จะเท่าของเขาปุ๊บพอดีนะครับพอเข้าเสร็จแล้วให้เรากด นี่นะครับกดลงนะครับกดลงแล้วมีดจะแน่นทันทีนี่นะครับไม่มีการหลุดไปไหนได้พอเราจะดึงออกนะครับให้เรากดที่สันฝัก กดมาหาสันมีดนะครับอย่างนี้นะครับแล้วก็ดึงออก นี่นะครับดึงเราดึงออกเราก็ดึงให้สันมีดเนี่ยติดกับสันฝักอย่างนี้นะครับนี่ติดกับสันฝักอย่างนี้นะครับการดึงก็จะดึงง่ายนะครับนี่เห็นไหม เนี่ยนะครับแล้วตอนใส่เราก็ใส่ให้สันฝักกับสันมีดติดกันเข้าไปอย่างนี้นะครับค่อยๆดันเข้าไปปุ๊บเนี่ยแล้วก็กดอย่างนี้นะครับนี่อันนี้คือคือเทคนิคนะครับเทคนิคการเล็กๆน้อยๆนะครับที่หลายคน ไม่เข้าใจนะครับไม่เข้าใจหาว่ามีดหลวมเนี่ย เกิดจาก เป็นของเก๊ <laughs> ไม่ใช่นะครับ ของเก๊ของแท้เนี่ยเราจะมาดูที่งาจะเราจะมาดูที่ชุดแหนเราจะมาดูที่ ความเก่าดูเนื้อไม้อ่าแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็มาดูที่ใบเหล็กนะมาดูที่ใบเหล็กขาวหรือว่าใบเลดอ่าอย่างเงี้ยมันก็จะแยกเป็นยุคของหลวงพ่อกันของหลวงพ่อโอนหลวงพ่ออ๋อยอย่างนี้นะครับ อ่าเราต้องดูตรงนู้นนะครับอ่าไม่ใช่มาดูตรงที่ว่ามีดหลวม แล้วเป็นของเก๊อย่างนี้ไม่ใช่นะครับ มีดหลวมเนี่ยเกิดจาก เนื้อไม้หดตัวนะครับนะเนี่ยเวลาใส่เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยใส่ก็ใส่ให้เข้าไปในสันฝักติดกับสันมีดแล้วก็ค่อยดันเข้าไปนี่นะครับปุ๊บเสร็จแล้วก็ กดนี่นะครับก็จะแน่นนะครับอ่ะ มีดที่หลวมเนี่ยครับเกิดจากเนื้อไม้หรือว่าเป็นงานะครับ ของของงาก็เช่นกันนะครับ ที่ฝักเป็นงาก็เช่นกันนะครับเนื้อไม้ก็เช่นกันคือ ไม้เนี่ยมีการหดตัวนะครับเพราะว่าสร้างมาหกสิบแปดปีแล้วนะครับก็มีผ่านกาลเวลาผ่านร้อนผ่านหนาวมานะครับดังนั้นเมื่อหลวมนะครับเราก็สามารถไล่เนี่ย ดันตัวเนี้ยดันดันดันแหนที่ฝักมีดเนี่ยสามตัวเนี่ยนะครับไล่ขึ้นมานะครับพอไล่ขึ้นมาเสร็จแล้วมีดเนื้อไม้เนี่ยก็จะกดลงไปติดกับใบมีดนะครับก็เลยทำให้ แน่นนะครับอ่าอันเนี้ยแค่นี้เองนะครับไม่มีอะไรมากนะครับแค่นี้เองนะครับมีดหลวม ไม่ใช่ว่าเป็นมีดเก๊นะครับ <laughs> หลายคนทักมาถามว่าทำไมหลวมหลวมจังอ่านะมีดเก๊หรือเปล่าอะไร <laughs> ไม่ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ เราต้องเข้าใจอย่างนี้กันนะครับ นะครับเหมือนกันทุกเล่มนะครับเนี่ย เราดึงก็ดึงออกอย่างนี้เลยเนี่ยพอเข้าปุ๊บก็กดลงอย่างเหมือนกันทุกเล่มครับเล่มนี้ก็ดันขึ้นมาเหมือนกันนะครับแต่นี่เจ้าของเข้ามาฝากไว้เราก็ไม่ดันนะครับคือเราก็จะปล่อยให้อยู่สภาพนี้นะครับนะนี่นะครับอ่ะ นะอันนี้ได้สาระเล็กๆน้อยๆในการ ดูมีดนะครับในการใส่ใส่ฝักมีดนะครับเพื่อจะได้ ไม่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 นั่นกันนะครับสำหรับมีดหลวงพ่อเดิมนี่ร้อยปีแล้วเห็นไหมครับนี่ ร้อยปีแล้วแทบจะจะนั่นหมดแล้วนะครับแต่เราก็ยังเก็บรักษานะครับเอาไว้นะครับเพื่อให้ อนุชนรุ่นหลังได้เห็นได้รู้ได้ศึกษากันนะครับว่ามีดของหลวงพ่อเดิมนั้น มีพุทธคุณที่ เป็นที่ยอมรับกันทั่วทั่วประเทศนะครับ นี่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ เอาหลวงพ่อหวดมา ให้พี่ๆน้องได้ชมกัน แล้วก็มาเพิ่มเติมตรงตรงชุดแหนมีดของหลวงพ่อกันนะครับอ่ะอย่าลืมนะครับสำหรับ มีดหมอหลวงพ่อหวดนะครับ เล่มนี้นะครับ ก็ถ้าพี่ๆน้องๆท่านใดนะครับอยากจะบูชานะครับ ก็ สนใจติดต่อสอบถามพูดคุยกันได้นะครับนานๆจะได้ออกมาครั้งนะครับ เพราะเป็นมีดที่เล่มสวยนะครับ สวยมากนะครับเล่มนี้ แต่เรื่องราคาก็ต้องว่ากันตามสภาพความสวยนะครับติว่าแพงอย่าตินะครับ <laughs> อย่าติว่าแพงนะครับเพราะมีดหมอแต่ละเล่มนั้น ก็จะได้มาแต่ละครั้ง นานมากนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอยุติไปเพียงเท่านี้นะครับอ้าวอย่าลืมไปอย่าลืมนะครับถ้าเกิดจะจะจะมีใจเมตตานะครับร่วมสนับสนุนเป็นสปอนเซอร์นะครับก็อย่าลืมนะครับช่วยกันคนละเล็กละน้อยนะครับ สำหรับ ร่วมเป็นสปอนเซอร์นะครับก็ได้ที่พร้อมเพย์นะครับ ศูนย์ แปด เก้า หก สี่ หนึ่ง หก สอง หก ห้า นะครับก็ ร่วมด้วยช่วยกันครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอยุติไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้โอกาสหน้านะครับถ้าผมได้มีดหมอที่ สวยสมบูรณ์ก็จะต้องเอามาทำเป็นคลิปให้พี่ๆน้องได้ชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอ ยุติไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับผมถุงเงินพิมพ์หนูครับ